นี่เป็นภาพจากมุมสูงมองเห็นท้องทุ่งนาเขียวขจีในเขตตำบลอี้หลี่เมืองฮวาเหลียนและกลางทุ่งนายังปรากฏแผนที่เกาะไต้หวันและรอยอุ้งตีนหมีดำกลางท้องนาที่ต้นข้าวกำลังออกรวงและเริ่มเก็บเกี่ยวได้ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เทศบาลตำบลอี้หลี่เตรียมจัดกิจกรรมท่องเที่ยววิถีใหม่สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวข้าวพร้อมตกแต่งท้องทุ่งนาเด็กนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมตื่นเต้นที่ได้ลองสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่เด็กๆเกี่ยวข้าวกันด้วยท่าทางที่ทะมัดทะแมงผู้ร่วมกิจกรรมนอกจากได้ทดลองเกี่ยวข้าวแบบชาวนาในอดีตแล้วยังสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะกลางทุ่งนาได้อีกด้วยหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ในไต้หวันคลี่คลายลงรัฐบาลปลดล็อกครั้งใหญ่และเป็นจุดเริ่มต้นการท่องเที่ยววิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด
我们希望可以透过有效率的企划跟组装，把台湾的旅游也包装成像国外一样的吸引人。
ทุกเมืองต่างดันแคมเปญการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่หวังดึงดูดนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลอี้หลี่เมืองฮวาเหลียนเชิญผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมสัมผัสประสบการณ์เกี่ยวข้าวตกแต่งท้องทุ่งนาตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป อัญชันทรงพุทธรายงาน